เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยวันนี้อยู่กับผมTonklaZ underscore เทนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาสอนหา speaker Titan ใน map ที่ชื่อว่า Skibidi Verse นะครับก็เป็นแบบอ่ารุ่นทดลองอัลฟานะครับวันนี้เราก็จะมาสอนหา Skibidi ไอ้ไม่ใช่ทุยวันนี้เราก็จะมาสอนหาอ่า ไททันสปีกเกอร์ครับว่ามันหายังไงนะครับรับชมกันได้เลยครับผม วิธีที่สองก็คือ ไปไปไหนวะ อ๋อ ไป shop ไป shop ใช่ใช่ ไป shop เสร็จก็คุณจะเห็นไอ้นี่ไอ้นี่ตั้งอยู่แล้วก็วิ่งผ่านมาเลย วิ่งผ่านแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลย ปั๊บประมาณนี้นะ เราก็เดินไป ตรงนี้นี่ข้างล่างนี่ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ป่าวะ อ่าใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับนี่คือเจอกับ scientist ตรงนี้นะ กดคุยไป กดโอเค โอเคต่อมาก็วิ่งกลับมา วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา จากนั้นเราก็วิ่งต่อมาจากตรงนี้เลยนะ ยาวๆไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บ อ่าเลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง นี่แล้วเราก็จะเจอกับ ใบพัดตรงนี้แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตรงมาเรื่อยๆ นี่ ตรงมาตรงนี้ เลี้ยวซ้าย ใช่ป่าวะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เราเราเข้าไปในซอยหลืบตรงนี้นะครับ เข้าไปในซอยหลืบ โอเค จากนั้นก็ตามทางมาเรื่อย นี่เข้าประตูตรงนี้เลย ตรงนี้อ่าเราจะเจอกับ นี่ครับ แค่เรากด E ไป นี่ไง Speaker Man ได้ละเปล่าอ่ะ ไม่ดิยังไม่เสร็จต่อไปไปที่ อ่านี่ แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็เดินมา วิ่งมาเลยดีกว่าวิ่งมาตรง ตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลย ตรงยาวเลยนะ เราจะไปตรงนู้นกันนะนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ นี่ครับตรงมาเลยนะจากนู่นมาถึงนี่เลยนะครับ แล้วก็ มานี่ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาทีหน้าเราจะเจอหัวของ Skibidi ไม่ใช่ไททันนะ แล้วก็กด E เก็บมาเลย พอเก็บมาแล้วนะครับ แล้วก็จะ กลับไปที่เดิมก่อน จากนั้นเราก็มาตรงนี้มาด้านหลังนะ แล้วก็ไปตรง ตึกแดงๆนะครับ เลี้ยวซ้าย ไป ไปเรื่อยเลย อ่ามันก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงสะพาน แล้วเราก็จะ ลงมาตรงนี้ นี่ เป็นอุโมงค์เข้าไป เราก็ลงมาตรงนี้ นี่เราก็จะเจอกับ jetpack เป็นจรวดไอพ่นนะ เรียบร้อย
เอาละครับ และนี่ก็คือ Speaker Titan เองนะครับ เป็นไงโห ตัวใหญ่สวยเลยโมเดล นะ ก็คือข้อเสียเนี่ยก็คือเนี่ยผมผมย้ายมาอยู่เซิร์ฟที่คนน้อยๆ เพราะว่า ข้อเสียก็คือ Speaker Titan มันไม่สามารถ เอาสูงสุดสองตัวได้นะครับ ก็คือเราสะในเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งเนี่ย มันจะจำกัด Speaker Titan อยู่ไม่หนึ่งถึงไม่หนึ่งก็สองตัวนะอ๋อสองตัวสองตัว จำกัดอยู่สองตัว Speaker Titan นะ อันนี้คือข้อเสียนะครับ แต่ข้อดีก็คือมันเท่มากแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะบินได้ด้วยนะเนี่ยโอ้โหบินเร็วด้วย กระโดด บินก็คือกด space ไปครั้งหนึ่ง แล้วถ้าจะกดหยุดหยุดบินก็กด space bar ค้างนะนี่ ส่วน skill ก็จะเป็นยิงปืนใหญ่นะ ประมาณนี้โหเท่มาก เอาละครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้ และวันหน้าก็คงมีแต่ต่อไป และวันต่อๆไปก็ยังมีคลิปอยู่ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม
ไอ้อามาแฮมสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณติดตามผมหรือยังครับ
Nope.
คุณมัวรออะไรอยู่ คุณต้องติดตามผมใน YouTube เดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นผมจะให้ชายชาตรีไปอัดตูดคุณ